สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ภาคซัมเมอร์ของเรานะครับ ในคลาสวิชาวิชากฎหมายของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุเมธดีพงศ์นะครับ อาจารย์สอนประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์จบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
Wow.
นักศึกษาอยากรู้ไหมครับว่าทำไมอาจารย์ถึงได้มาสอนที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
อยากค่ะอาจารย์
อยากค่ะ
อยากรู้ค่ะ
ระดับปริญญาตรีอาจารย์ก็ศึกษาอยู่สถาบันแห่งนี้นะครับหลังจากนั้นอาจารย์ก็ไปศึกษาต่อที่มหาลัยธรรมศาสตร์ครับแล้วก็จบแล้วก็เป็นอาจารย์ที่นั่นเลยนะครับ ที่อาจารย์ได้มาสอนที่นะครับก็มีเพื่อนสองสองท่านนะครับที่มาเป็นอาจารย์ที่สถาบันแห่งนี้นะครับก็ได้ไปเชิญอาจารย์เป็นอาจารย์สอนในรายวิชากฎหมายนะครับนั่นก็คือมีสองท่านนะครับก็คืออาจารย์ดรพีรวิทย์เจสว่างกับดร อภิชาติผิวทองนะครับ
Wow.
ก่อนเข้าคลาสเรียนของเราในวันนี้นะครับอาจารย์ประจำรายวิชาบอกอาจารย์ว่ามีนักศึกษาที่ย้ายมาจากวพบกรุงเทพอาจารย์อยากให้เขามาแนะนำตัวกับทุกคนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ โอเคครับ ต่อไปให้เพื่อนแนะนำตัวเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทัยสารีพันธ์ come from กรุงเทพมหานคร
เชิญนั่งตามสบายได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนคะ ตรงนั้นของอาจารย์ค่ะ ตรงนี้ยังว่างนะคะ
ขอโทษค่ะ ค่ะหนูจะบอกให้กูมานั่งตั้งสบาย
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องพรบหลักประกันสุขภาพ พศสองห้าสี่ห้านะครับ ในหมวดที่หนึ่งแล้วก็หมวดที่สี่นะครับไหนๆเพื่อนเราก็ได้ย้ายมาจากต่างจังหวัดแล้วนะครับออยากจะถามคนที่ย้ายมานะครับว่าได้ย้ายสิทธิการรักษามาที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วหรือยังครับ
ยังค่ะอาจารย์ ต้องทำยังไงบ้างคะ
มีนักศึกษาคนไหนทราบไหมครับว่าการย้ายสิทธิการรักษาต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ทราบค่ะอาจารย์ ถ้าหากยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนย้ายสิทธิ์นะคะ ก็สามารถทำได้ที่หน่วยบริการได้เลยค่ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นหนูจะรีบลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ แต่อาจารย์คะเอ่อในกรณีที่เป็นบุตรนักศึกเอ่อบุตรข้าราชการนะคะเราต้องทำเหมือนกันไหมคะ
Wow.
ในกรณีที่เป็นบุตรข้าราชการนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบสิทธิ์เหมือนกันนะครับ โดยจะได้สิทธิรับบริการสาธารณสุขตามที่รัฐบาลจัดไว้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เอาเลยเลย
สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้านักศึกษามีเรื่องที่จะสอบถามนะครับ สามารถไปสอบถามอาจารย์ที่ห้องรับรองข้างล่างได้เลยนะครับ
A few minutes later.
ขออนุญาตค่ะอาจารย์สะดวกคุยไหมคะ
สะดวกครับเชิญนั่งครับ
พอดีว่าหนูมีข้อสงสัยเกี่ยวกับหลักพรบหลักประกันสุขภาพค่ะหนูมีญาติอยู่ต่างจังหวัดแล้วเดินทางมาเที่ยวแล้วเกิดอุบัติเหตุ
ญาติมีสิทธิการรักษาอยู่ที่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดขอนแก่น
ในกรณีญาติของนักศึกษานะครับถ้าว่าตามกฎหมายมาตราที่เจ็ดในหมวดที่หนึ่งนะครับก็คือแบบบุคคลที่ได้ลงทะเบียนแล้วให้ใช้สิทธิบริการสาธารณสุขได้จากหน่วยบริการประจำของตนหรือหน่วยบริการปฐมภูมิในเครือข่ายหน่วยบริการที่เกี่ยวข้องครับหรือจากหน่วยบริการอื่นที่หน่วยบริการประจำของตนหรือเครือข่ายหน่วยบริการที่เกี่ยวข้องส่งต่อไปครับ เว้นแต่กรณีที่มีเหตุสมควรครับหรือเกิดอุบัติเหตุหรือกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินครับอย่างเช่นเคสในกรณีของนักศึกษานะครับก็คือให้บุคคลนั้นนะครับมีสิทธิ์เข้ารับบริการจากสถานบริการอื่นได้ครับทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการกำหนดโดยคำนึงถึงความสะดวกและความจำเป็นของผู้ใช้สิทธิรับบริการนะครับและให้สถานบริการที่ให้บริการนั้นมีสิทธิได้รับค่าใช้จ่ายจากกองทุนตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนดไว้ครับ
มีเรื่องปรึกษาอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือหนูไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาล แล้วหนูเห็นพยาบาลลืมยกไม้กั้นเตียงขึ้นทำให้ญาติของหนูตกจากเตียงแล้วก็เกิด แขนหักค่ะหนูสามารถเรียกร้องค่าเสียหายอะไรได้บ้างค่ะ
นักศึกษามีหลักฐานไหมครับ
มีค่ะ เฮ้ยพยาบาลทำอะไรอ่ะ
อุ๊ยลืมเอาของมาเดี๋ยวไปหยิบของก่อนแป๊บนึง
พยาบาลคนไข้ตกเตียง
คนไข้เป็นอะไร
คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรไหมคะ
เจ็บเจ็บ
เจ็บแล้ว
คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บค่ะ
นะครับ ตามพรบหลักประกันสุขภาพในหมวดที่สี่นะครับมาตราสี่สิบสองนะครับในกรณีที่ผู้รับบริการได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรักษาพยาบาลของหน่วยบริการนะครับโดยหาผู้กระทำผิดได้แต่ยังไม่ได้รับค่าเสียหายนะครับภายในระยะเวลาอันสมควรตามมาตรา สี่สิบเอ็ด เมื่อสำนักงานได้จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้แก่ผู้รับบริการไปแล้วพนักงานมีสิทธิ์ได้เบี้ยเอาแก่ผู้กระทำผิดได้ครับ
twenty-four hours later.
ค่ะ จากกรณีที่เป็นข่าวนะคะที่ทางผู้ให้บริการของเรานะคะได้กระทำการโดยประมาทนะคะ โดยทำให้ผู้ป่วยนะคะได้รับบาดเจ็บ โดยพยาบาลของเรานะคะ พยาบาลวิชาชีพสุพีรยานะคะ ได้กระทำการโดยประมาททางนี้นะคะ เราก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนนะคะ แล้วก็ได้มีการชดใช้ค่าสินไหมให้แก่ผู้ป่วยนะคะ ที่ได้รับการบาดเจ็บในครั้งนี้นะคะ กับญาติผู้ป่วยก็สามารถยอมความกันได้นะคะ ในกรณีนี้นะคะก็ขอให้ถือเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับพยาบาลที่ปฏิบัติ งานอยู่นะคะ แล้วก็ ฝากถึงทุกๆคนด้วยนะคะ มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
ค่ะก็ต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ จะไม่ประมาทเหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้นี้
ค่ะทางเราก็ ขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้นะคะ
Giờ chẳng biết làm sao để nói ra đây, sao có từ chối lắm thay, đừng giấu trong tim hết những lời này. Có thể có mất rồi, cứ thế có khi yêu mất thôi, cứ đến thật gần là tim tôi như đang trong muôn lời.